สวัสดีครับ นี้เราก็มารู้จักกันกับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่ฐานนะครับ หายากนะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ตำหนิทรงพิมพ์นะครับ เอกลักษณ์พิเศษเราจะดูกันตรง เนื้อนะครับ ความมันวาว ของเงินนะครับนี่นะ ดูนะ เงินแท้ๆนะครับ สวยงามครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับตรง ผ้าสังคติ นี่ครับตรงในข้างในนะครับมันจะมีเหมือนเป็นเนื้อเกินนะครับ ที่เห็น เดี๋ยวนะฮะผมจะเอาปากกาชี้ให้ดูนะครับ ข้างในนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีก็ ลองดูนะครับและใบหูนะครับ ใบหูขององค์ท่านจะแนบกับหัวไหล่นะครับแล้วก็หักมุม ดูนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงปาก นะนี่ครับเอกลักษณ์อีกที่หนึ่งครับที่เราจะสังเกตก็คือตรง ปากขององค์ท่านนะครับนี่ครับเหมือนมีฟันนะครับสองซี่นะครับ นี่ เพื่อนมีก็ หยิบมาดูนะครับ ตาต้องคมนะครับทั้งสองด้านนะครับ นี่ รองคอต้องลึกนะครับ องค์นี้หล่อ ขึ้นมานะครับ ค่อนข้างจะชัดนะครับ ทั้ง ริ้วจีวรนะครับต่างๆเดี๋ยวเรามาดูตรงใต้ฐานนะครับ มีรอยตะไบนะครับ น่าจะเป็นตะไบฟันหนูนะ ที่เห็นตรงที่เป็นกลมๆนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่อนะตัด นะครับเป็นเขาจะหล่อเป็นช่อนะครับหล่อองค์ก็จะหล่ออย่างเงี้ยครับหล่อออกมาเป็นช่อ เสร็จแล้วก็จะตัดแล้วก็ตะไบอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้องดูสันเท้านะครับเนี่ยคมกริบเลยนะครับ ตรงปลายเท้าเนี่ยครับต้องแหลมนะครับ ปลายเท้าขวานะครับ ด้านบน
บอกทุกองค์ต้องมีขี้
เนี่ยทุกองค์นะครับต้องมีคราบขี้เขม่านะครับหรือขี้เถ้า ติดอยู่ในซอกนะครับขององค์พระนะครับ สุดยอดครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจ พระเครื่องนะครับ ความพุทธคุณแรงกล้านะครับหายากนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับชมกัน หรือสนใจยังไงอยากปรึกษาหรือคุยกันนะครับก็ เดี๋ยวทักกันมาได้และคอมเมนต์กันได้ ตามเบอร์และไลน์นะครับ หรืออยากจะปรึกษานะครับเรื่องของผมแท้ไม่แท้หรือว่ายังไงหรือว่า อยากเห็นของจริงนะครับก็เดี๋ยวก็คุยกัน หลังไมค์อีกทีแล้วกันนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ